วันอังคารที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเกษตรอำเภอวังชิ้น ดำเนินการจัดอบรมกิจกรรมส่งเสริมอาชีพการเพาะเห็ด โครงการบูรณาการสิ่งแวดล้อมและสาธารณภัย กิจกรรมหลัก ยกระดับการบริหารจัดการเชิงบูรณาการเพื่อป้องกันหมอกควันและไฟป่า ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน สอง กิจกรรมย่อยที่ สอง ส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อลดการเผา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดพื้นที่การเผาวัสดุทางการเกษตรลดการเกิดหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน สอง และเพื่อให้เกษตรกรสามารถนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มาใช้ประโยชน์ และสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยมีเป้าหมายเกษตรกรในพื้นที่ตำบลแม่พุง และตำบลแม่เกิง ตำบลละ สี่สิบ ราย รวมทั้งสิ้น แปดสิบ ราย สถานที่ดำเนินการองค์การบริหารส่วนตำบลแม่พุง และองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เกิง อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ โดยมีนายวิทิตเที่ยงไทย นายอำเภอวังชิ้นได้พบปะและมอบนโยบาย
ในส่วนของการอบรมในวันนี้เรื่องของ การเพาะเห็ดนะฮะจากในวัสดุนะที่เหลือใช้ทางการเกษตร เรื่องของ การลดปริมาณการเผานะครับ แล้วก็ทำให้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ซึ่งในการลดการเผา เรื่องของไฟป่าหมอกควันเนี่ย จากปีของปีนี้นะฮะที่ผ่านมา อำเภอวังชิ้นของเราได้ดำเนินการ ตามมาตรการนะป้องกัน เรื่องไฟป่าแล้วก็ไอการเผาในพื้นที่นะครับ
และนายธเนศพลวงศ์เจริญ เกษตรอำเภอวังชิ้นชี้แจงวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งมีหลักสูตรในการอบรมดังนี้ ผลกระทบจากการเผาในพื้นที่การเกษตร โดยมีนายกฤษดายุวันดี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และนายสุรเชษฐ์ พินทลากุล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่เป็นวิทยากร การสร้างมูลค่าเพิ่มจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โดยมีนางสาวกชพันธ์แก้วปัญญา ว่าที่ร้อยตรีหญิงพันเครือทิพย์โสด นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นางสาวปรีนุช นิพาพันธ์ และนางสาวปณพัฒน์กองชัย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอวังชิ้นเป็นวิทยากร พร้อมกันนี้ได้มีการฝึกอบรมหลักสูตร การเพาะเห็ดโคนน้อยจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ที่มีทั้งการสาธิตและฝึกปฏิบัติการ โดยมีนายเอกรัฐคำหมื่น ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอวังชิ้นเป็นวิทยากร ซึ่งจากการฝึกอบรมในครั้งนี้เกิดผลสัมฤทธิ์คือร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ มีความรู้เรื่องการเพาะเห็ดจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อลดการเผา วัสดุทางการเกษตรได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์และสร้างมูลค่าเพิ่ม อีกทั้งเกษตรกรสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากการนำเศษวัสดุทางการเกษตร มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ที่สามารถพัฒนาเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ และเป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชนต่อไป